เคยคบกันมาก่อนแล้ว
ไม่เคยมี
อ๋อแล้วก็แยกกันไปเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็อย่างว่าเนาะคบกันมาเรื่อยๆอ่ะ ครับมาเรื่อยๆ
อืม ก็คือ
แต่ว่าแต่ว่าแฟนลุงแก้วไม่สนใจแล้ว
ลุง อ๋อก็คือลุงก็คบกับคนนี้อยู่เรื่อยๆ
ครับ
คบมาตลอด
ครับ
อ๋อกลัวไหมคะ
ไม่มีครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเขามีอยู่อยู่ใต้นะ
ค่ะ
มีแฟนอยู่ใต้ได้เลิกลากันแล้วกลับมาอยู่บ้านมีพี่สาวอยู่
อ๋อ อืม
ครับประมาณได้ประมาณทั้งสองปีสองปีกว่า
คบกับลุงนี่กี่ปีแล้วคะที่เท่าที่ผู้ใหญ่รู้
ๆประมาณสักปีปีน่าจะได้ครับ
อืม อ๋อ เขาเคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันบ้างไหมคะ
ก็ไม่เห็นมีเนาะครับไม่เห็นมี
อืม รู้แต่ว่ามีการคบกันแต่ว่าไม่รู้ไม่ไม่ไม่เคยเห็นว่าทะเลาะหรืออะไรกัน
ครับไม่เคยเห็นครับ
รู้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
ประมาณสองสามครั้งแล้วก็หยุดพอดีเรียกรถไอ้กู้ชีพกู้ภัยของอบตมา
ค่ะ
ก็มาก็ไม่ทันแล้วครับ
อืม
เขาไปแจ้งว่าขอไปดูที่บ้านหน่อยเนาะการแทงกัน
อืมเบื้องต้นคนที่เสียชีวิตนี่เป็นใครนะคะ
ครับก็เลย ของของลุงแก้วเนาะปันแก้ว
อืม
ปันแก้วงามป้อนะ
ค่ะ
ครับอาริกาปีกำ
อืม
นะครับ
เบื้องต้นเขาเป็นอะไรกันคะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นยังไงเขาว่ากิ๊กว่าอาจจะเป็นทำนองนั้นเนาะ
อ๋อ
ครับ
แล้วคือตอนเกิดเหตุไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะ
ครับไม่เคยมีใครรู้
มีใครรู้ไหมก่อนไหมคะว่าเขาสองคนคบกันอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนก็มีเคยอยู่
ใจมันอย่างนั้น เออนะ มันคนที่ไหน
คน นี่บ้านหลังนี้เนี่ย
อ้าวนามสกุล
บอกหูน่ะ
แปดโมงเพิ่นจะเข้ามา
เปิ้นเปิ้นมาเปิ้นมาถึงบ้านนี่แปดโมง
เจ้า
แล้วหลังจากนั้นก็ปะปะกันเลย
มาปะกันเลย
อ๋อ
มาปะตอนที่ว่าบ่ายโมงเนี่ย
แม่เข้ามากี่โมงมาแม่เข้ามาเนี่ยอย่างนะเจ้า
กะอันแกบอกออกไปไง แกก็มาพอแต่วันมาด้วยพ่อ
มาตัวไอ้ซ่ออ๋อ ก็เจอได้แกจะออกไปแล้วเหรอ มันผิดปกติเหรอ
ที่ปกติก็เลยเข้ามาพ่อ
อืม ก็เจอนี่คือเป็นจะเขาอืม
แกก็มากินมากินไงแล้วแกก็มารับรับแล้วตอนสักบ่ายโมงอย่างนี้แกก็ไป ไปไปกินข้าวตอน
อืม เจ้า
กินข้าวตอนแล้วค่ะแกจะไปไหนก็ไปอ่ะไปไหนก็แกก็กลับเข้ามาอย่างนี้
อืมเป็นเจ้านี่ตึงวัน
ทีนี้ถึงหวังแล้วก็วันนี้แกเข้ามาแกบอก
ก็จะเป็น
เจ้าว่าแกไปตอนหกโมงท่านออกมาละ แกก็ออกมายายก็ไปห้องเอาเปิ้นปุ้นนะเปิ้นนอนอยู่ปุ้นนะ แล้วยายมาเนี่ย
เสียงก็ได้ อ่าป้าออดลองโทรโทรแล้วก็อยู่ที่บ้านฮันโทรศัพท์เอามากะเออ ปิดเครื่อง บ่ปิด อ่านป้าออด บ่ปิด
พี่น้องจากต่างจังหวัดมาเอวหาก็ได้เดินทางต่างจังหวัดก็ครับ บ่ได้เดินเนาะแถวนี้บ่มีคนป่วยโควิดนะครับบ่มีเนาะบ่ได้ใกล้ชิดเลยนะครับ โอเคครับ